สองขวดโค้ก โอ้ ยังพ่อสิยกเลิกกิจการวะ โอ้ ไอ้จิ
ไม่รู้เนี่ย
ว่า ผู้จัดเพิ่น ทางไหนผู้จัด หาแนวใส่เด้อใส่เงินเด้อ เอาได้โคกสองขวด โยกอยู่ในฟอ <coughs> มาเลยครับ เดี๋ยวละปามนัด โอ้อย่าว่าลมตมด้วยครับ โอ้โอ้ลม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  โอ้ โอ้ย ป๋าสวัสดีครับ
อ้าวพี่สอสวัสดีครับ
เธอโยกอยู่ในฟอร์ เอาเลย
ไอโยกอยู่ในฟอ
นี่เนี่ยเครื่องดื่ม โคกโคก เอา เอาอย่างนั้นพอมอดลงไปข้างล่างจีน่ะ เพิ่นย้ายรถไปเส
เด๋
โอ้
แดงนะแหม่
พุ่นรถไปนั่น
โมแม่นนี่รถเล่า
โอ้ ไอเบียร์บ่นั่น โอ้ผู้ใดลงไปลมจานบาท มันลมเนี่ยจานบาทขึ้นมาพี่ บ่ ว่ามันเจ้าสิลง จานพกมาเนี่ย อันนี้ขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับมัน ทั้งเป็นเจ้าของสถานที่เจ้าของบ้านแล้วก็เนื้อนี่เพิ่นก็ จัดให้นะครับ ขอบคุณ เจ้าของบ้าน
ขอบคุณหนุ่มโจนะครับ
อืม
ขอบคุณซื่อๆนี่แหละ
มา เอา คอยกับไปว่าเป็น พอดี หัวย่ำผมยังสิเปิดออก เห็นไหมครับ เนาะ บ่กับ พอดีจอดใส่ เพิ่นจอดแล้วบ่มันรถเขาเอมี่บ่ใช่ไหมเอมี่เข้ามานี่ก็ได้ลูก เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดประตูให้ ถอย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  <coughs> พ่อเอามอไซค์ไปไล่นั่นเนี่ยพ่อ ช่วยกันเนี่ยเอมี่เข้ามาแล้ว ถอยยาวเลยถอยยาวเลยเอาหน้าเข้าไป เข้ามาเลย มีอยู่บ่ละ ครับ ขึ้นล้อหน้าตรงไปครับหน้าตรงไปแล้วก็เอมี่ถอยถอยเอาดากเข่าคู่กับรถเก๋งนะลูก จอดได้เลยมีแต่
รถขนาดนี้แต่เด็กหน่อย
ฮะจะได้หน่อยป่ะ
ที่เด็กหน่อยอยู่
มันไทยเฮาต้องเข้าตลอดดิมันสิเพิ่นไปกันไว้เนาะ
แม่ปูสับ
ฮะ แม่ไปปูสาด
บอกว่าแม่
เบียดเบียดเข้าคู่ขั้นนี้แหละครับให้ได้หลายอีกเอมมี่เอมมี่เราอยู่จนแจ้งพุ่นละ
อ่ะขึ้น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 
อ่าขึ้นล้อขึ้นล้อ
ขึ้นล้อขึ้นล้อ
เบิ่งให้ได้พ่อเบิ่งให้น้องเนี่ย เออหักขึ้นล้อมาเนี่ยขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรง ขึ้นล้อตรงขึ้นล้อตรงโอเคตรงไปตรงไปอีกตรงไปเลย ไปอีกลูก เออสวย
มาได้อีกคันหนึ่งเยอะมากเลย
นี่กันนี่ก็ได้นี่สำรวจแล้วว่ามีต่อ
บ่มีหยังหรอก ได้ได้
เดี๋ยวให้รถอุ้งอิงมาเข้าตรงนี้ ได้ครับได้เพราะว่าตรงนั้นเขาอะไรละ
เอาบ่
ว่าอันนี้รถบ่แม่นรถไทยเฮาดอก บ่แม่น
เอานั่นเอารถหมอลำ เอารถนี่มาบ่รถเก๋งหน่อย
<coughs> บ่รถเจ๊กหน่อยเอฟไอ้เพิ่นว่าเบิ่งหมอลำเพิ่นมาจอดไปปูสาด
บ่
มันก็เลยติดเฮ็ดให้รถติด นี่ให้พี่น้องทางแคบครับ
นี่ก็เข้าอีกมันนี่ได้อยู่ดอกสองคัน
ได้ สองจอดแต่หมอลำเฮาจอดคู่กันก็ได้เพราะว่าเฮากลับดึก
เออ
ได้ได้ได้
กระจอดเบียดไปเอาหนาไปรถคันนั้นน้ำอีกได้
เอมมี่ได้นี่ เอมมี่ได้นี่ขับเองเอมมี่ขับเองบ่ อืม
จ้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ บ้านอยู่ใกล้นี่บ่
ย่างออกไปนี่นะเอมมี่นี่ทะลุไปนี่
บ้านอยู่ใกล้เอารถมาได้อยู่แล้ว
เป็นไงพ่อไป มานะไปคนหลายบ่มื้อนี้
หลายอยู่
บ้านหยังเกาะตับเต่า
บ้านตับเต่า
งานอีหยัง
งานนั้นป้าป้าเพิ่น
<coughs> เพิ่นรับเชิญ
แม่นเพิ่นรับเชิญ
เป็นขึ้นเวทีลำซิ่งบ่
แม่น
อืมตับเต่า
อืม
จังหวัดหยัง
นี่อยู่บ้านไผ่เฮาเนี่ย
โอ้ติ
อืมคนหลายเด้
อืม
เพียบ
งานฟรี
เต็มเอียด เต็มเอียดเลย เอฟ ซี เพียบ
อืม
แน่นอน
ครับ เอา หนึ่งสองรถไทยเฮามานี่ได้อีกนี่นี่นี่แต่รถหมอลำจอดหันเพราะว่าออกออกเดึกได้อยู่
อ่ามามาได้อีกสอง อ่าได้ อันนี้ก็เข้าได้สอง เอาตะแคงออก
ตู้ แม่นได้เอาตะแคงออก เอ้าพ่อไอ้ปามนาดไปใช่ฮะ ตรงประชุมตรงนั้นน่ะ
ตอนแรกว่าจะมาท้ายรถ กำลังไปเอื้อนกันอยู่ เพราะว่า เพราะว่ากับที่เรียกเกิดอยู่
ห้องน้ำก็ มาเข้าบ้านหลังนี้ได้เพิ่นให้อันนี้ครับ อันอันนั้นมันปองค่าเนี่ยเออทะลุไปเลยทะลุเลย สุดหัวมีสายมือเพิ่นตัดหัวน้ำมาเก็บแล้ว
เอารถผู้ใด มาเบิ่งหมอลำ
รถเพิ่นมาปูสาดไหมแม่วันนี้มันเลยกักหมู่เขาเลย มีแต่เด็กน้อยอยู่รถ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ